ทีนี้เราจะมาทำข้อสอบแบบ Instructor Page นะครับ คือครูเป็นผู้ควบคุม เราคลิกเข้าไปที่ Instructor Page นะครับ แล้วก็เซตดูนะครับ เซตก็เหมือนเดิมครับนะ Name Factory ต้องใส่แค่นั้นเองครับต้องใส่หมด แล้วครูกด continue นะครับ ทีนี้ก็สามารถทำได้สองแบบคือจะใส่โค้ดหรือแชร์ลิงก์นะครับ ก็เลือกเอา ถ้านักเรียนเขามีโปรแกรมอยู่ในเครื่องก็ใส่โค้ดได้ ถ้านักเรียนไม่มีโปรแกรมก็แชร์ลิงก์ไป ทีนี้พอครูเปิดอย่างนี้แล้วพวกก็ Copy โค้ดเนี่ยไปให้นักเรียน ส่งไปให้นักเรียนนะครับ 568747 สมมตินักเรียนได้โค้ดแล้ว 568747 ครับก็จอยแล้วก็กด start นะครับ และนี่ทางนักเรียนนะครับ กด start และที่ทางครู ก็จะเห็นเลย โอ้ มีเรียนเข้ามาแล้วนะครับสมมติว่าเข้ามาครบห้องปุ๊บครูกด start เลยครับ ทางครูกด start เลยเพื่อให้นักเรียนได้ทำนะครับตอนนี้คำถามที่ 1 ก็ใช้เวลา 1 นาทีนะครับ เราก็ไปที่นักเรียนเลยนักเรียนก็เห็นข้อสอบขึ้นมาเลยครับนะบอร์ดหุ่นยนต์ในพิธีคือข้อไหน ก็นี่เลยครับ ติ๊กsubmit ถูกต้องถูกข้อที่ 1แล้วครับ เห็นไหมนักเรียน แต่นักเรียนจะไปข้อที่ 2 ไม่ได้ครับ ต้องรอให้ครูทำให้ไปก่อนนะครับ ทีนี้ผมเข้ามาที่หน้าคุณครูอ๋อมีเรียนตอบถูกนะครับหนึ่งแล้ว ทีนี้ก็เราก็ไปที่ next question ครับ เพื่อไปข้อต่อไปข้อต่อไปก็เริ่มทำนะครับ ภาพนี้คืออะไร เรามาที่หน้านักเรียน นี่ครับ ภาพนี้คืออะไร ถ้าเกิดเราลองตอบผิดสิ นี่ครับ ภาพนี้คือเซ็นเซอร์ต่างหาก ไม่ใช่ลำโพง incorrect มันบอกตอบผิดนะครับนะทีนี้เราก็หน้าคุณครูครับอ๋อนักเรียนตอบผิด ข้อนี้เรียนตอบผิด เอาละหมดข้อสอบแล้ว เราจะต้องปิดข้อสอบแล้ว ก็กด next question แล้วกด yes การรายงานก็จะปรากฏขึ้นในหน้าของครูครับ ว่าใครที่หนึ่ง นี่ครับ นี่รายชื่อตามนี้เลยพุทธิพงศ์ตอบถูก1ข้อผิด1ข้อ นะครับ แล้ว พอเราทำเสร็จแล้วเราก็คุณครูก็กดออกครับ ทีนี้เข้าไปหน้านักเรียน นักเรียนก็จะเห็นรายงานเลยว่า อ๋อนี่เราถูก1ข้อผิด1ข้อ ครับนักเรียนก็จะเห็นเลยว่าเราทำได้ถูก1ข้อผิด1ข้อ นะครับทีนี้ถ้าเกิดว่า เป็น ลิงก์นะครับทำอย่างไรนะถ้าเกิดเป็นลิงก์ ก็เหมือนกันครับ My Library แล้วไปที่ข้อสอบ แล้วกดไปที่ Instructor Page นะครับแล้วก็กด Continue เลยเพราะเราตั้งค่าเรียบร้อยแล้ว แล้วทีนี้เราไม่ต้องใช้โค้ดครับสมมตินักเรียนไม่มีโปรแกรมนะครับเราไม่ต้องใช้โค้ดเราคลิกที่ All Share นี่ครับ นี่ นะครับ Share this link with participant นะครับเราก็จัดการ copy link ครับ แล้วเราก็ไปวางไว้ ในโซเชียลมีเดียจะ Facebook ก็ได้ จะ Line ก็ได้นะครับ นี่พอเราวางเสร็จปุ๊บ นักเรียนก็จะเปิดจาก Line นี้ได้เลยครับ นะเปิดจาก Line แล้วทำในนี้ได้เลยผมเปิดให้ดู คลิก นี่เปิดขึ้นมาแล้ว นะครับ นักเรียนกด start เลย นะครับทีนี้มาดูที่คุณครูครับ ของครูพอเราแชร์เรียบร้อยแล้วเราก็กด start เพื่อให้นักเรียนทำก็เหมือนเดิมเลยครับ นักเรียนก็เข้ามาทำที่หน้านักเรียน นี่ครับบอร์ดมือดีทีก็คลิก โอ้ปุ๊บอันนี้ครูควบคุมอยู่นักเรียนจะไปข้อ2ไม่ได้ นะครับ จนคุณครูนะครับบอกเห็นว่านักเรียนทำเสร็จหมดแล้วต่อไปข้อ2แล้วเราก็สามารถที่มา next ตรงนี้ก็ได้ next ตรงนี้ก็ได้ครับเลือกเอา คลิกต่อไป นี่ข้อ2นั่นนี่ก็ คุณครูเปิดข้อ2แล้ว แล้วก็ทำ สมมติเสร็จ20ข้อแล้วนะครับ คุณครูก็ next question นะครับ นี่ next question แล้วก็ yes เพื่อปิด แล้วรายงานนักเรียนก็ออกมาครับ นี่ครับ แล้วคุณครูก็กด exit ก็เข้ามาที่หน้าคุณครูนี้ ส่วนนักเรียนนะครับ ก็จะมีผลรายงานมาว่าถูกนี่ครับ ถูก 2 ข้อ ผิดไม่มี ใช้เวลาทำ4 นาทีนะครับ อันนี้ก็นะครับเป็นการใช้นะครับ งานการสอบ แบบนี้ครับ Instructor Page เหมือน Kahoot ครับอันนี้เดี๋ยวต่อไปเราจะทำแบบ Assign Homework ครับ